สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่5วันนี้วันที่
วันที่ 6 พฤษภา
6 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้มารีวิวนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้าขอนแก่น คันนี้เป็นรุ่น A mini เนี่ยนะคะ จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ ระบบสตาร์ทกุญแจระบบไฟครบ ลูกค้าสั่งเครื่องเป็น ZT 120 รุ่นใหม่แกะกล่องนะคะ จากศูนย์เลย วันนี้เราก็มารีวิวนะคะ รุ่นมินิรุ่น A รุ่น A มินินะคะ ก็จะมีหม้อแบตแถมให้ เบรกมือแถมให้ เบาะแถมให้ กระบะไม้เปิดได้ 3 ด้าน เป็นไม้สะเดา รุ่น A นะคะทำไมถึงบอกเป็นรุ่น A มินิรุ่นมันจะมีรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก รุ่นนี้จะเป็นของเอาโครงของ Family มาทำนะคะ ก็จะเป็นรุ่น A รุ่น A ก็จะสังเกตง่ายๆ ก็คือจะเป็นหัวทรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นมินิก็จะเป็นอีกทรงนึงนะคะ ที่มี slope สวยๆ มันจะมี 2 รุ่นนะคะ ที่ร้านเรา คือรุ่น A กับรุ่น M รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นโครงใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่ก็จะเอาโครงพวก Big M มาทำ อิสุอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอาของโครง Family นะมินิ จะเป็นทรงมินิของเรา รูปทรงก็ประมาณนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งจอง ก็ระบุรุ่นได้นะคะ รุ่น A รุ่น M มันไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ไม่ต่างกันนะครับ ต่างแค่หัวอย่างเดียว แต่ว่าระบบทุกอย่างเหมือนกันหมด รูปทรงเหมือนกันหมดนะคะ โอเค วันนี้ก็มารีวิวก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่น ลูกค้าสั่งจองเป็นรุ่น A mini ถ้าเป็นรุ่น M ก็จะเป็น slope นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น A ใหญ่ อันนี้ A ใหญ่ที่เราตั้งไว้นะคะ อันนี้คือ A mini โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งจองได้ ราคาเฉพาะโครง 79,000 บาท ไม่รวมเครื่อง ลูกค้าท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0809175382 ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน มีระบบจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มารีวิวคร่าวๆ ให้ลูกค้าได้เห็นโฉมรุ่น A วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอเค สวยๆ